จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทางพุทธศาสนิกชนก็ได้ร่วมงานทำบุญอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบแปด ปี พระราชวริพวรคุณนะคะ ดรเมธาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ด พระอารามหลวงค่ะ ที่อาคารศรีสุภอักษร วัดพระธาตุดอยสะเก็ด พระเทพมังคลาจารย์ หรือสวาสมานกิตติโสภโน เจ้าอาวาสวัดท่าตอนอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบแปด ปี พระราชโพธิวรคุณ ดรเมธาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ด พระอารามหลวง โดยมีนายธนกฤษ ฉันทะจำรัดศิลป์ นายอำเภอดอยสะเก็ด ประชาชนในพื้นที่ และใกล้เคียงกว่า สามพัน คน พร้อมด้วยพระสงฆ์มาร่วมถวายมุทิตาสักการะค่ะ
อย่างภาพที่เห็นได้เลยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีช่างฟ้อนเล็บจากสภาวัฒนธรรมอำเภอดอยสะเก็ดชมรมผู้สูงอายุตลอดจนเยาวชนในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดค่ะรวมกันมาเนี่ยห้าร้อยคนเลยนะคะมาฟ้อนเล็บถวายมุทิตาสักการะขณะที่กลุ่มผู้สูงอายุนักเรียนโรงเรียนชลาบาลวุฒิวิทยาลัยวัดพระธาตุดอยสะเก็ดและเยาวชนก็ร่วมแสดงตีกลองถวายเฉลิมฉลองร่วมงานทำบุญอายุวัฒนมงคลรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่หลังเสร็จพิธีคณะศรัทธาประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอดอยสะเก็ดก็ร่วมจัดโรงทานถวายเพื่อร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในศูนย์รวมจิตใจนะคะของชาวดอยสะเก็ดด้วย
ค่ะ